คิดไม่ออกนะคะ จะเริ่มทำออนไลน์จะเริ่มยังไงดี วันนี้นะถ้านิดหน่อยบอกว่าคุณยังคิดอยู่เนี่ยคุณมาผิดทางแล้ว วันนี้ให้หนึ่งแอปที่ดีมากๆ นั่นก็คือ Gemini เป็น AI ที่นิดหน่อยบอกเลยนะว่าในยุคนี้นะฉลาดและคมที่สุด เพราะในกับสายคอนเทนต์นะ เพราะถ้าคุณไม่รู้ใช่ไหมเช็คเทรนด์ก่อน เพราะ Gemini เนี่ยคือเจ้าของโดย Google เขามีเทรนด์เพราะมีข้อมูลเยอะที่สุดในโลกแล้ว ไปถาม Gemini ก่อนว่าเทรนด์ตอนนี้คืออะไร แล้วก็ถามต่อได้ด้วยว่าเราจะทำคอนเทนต์แบบไหน ปรับพาดหัวยังไง แก่นของมันคืออะไร โอ้โห มันมีวิธีการเยอะมากที่จะสั่งคำสั่งมันลงไปนะ ถ้าวันนี้คุณยังคิดอยู่แปลว่าคุณมาผิดทางแล้ว เพราะฉะนั้นเอาแอปนี้ไปลองใช้ได้ก่อน แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยครูช่วยไกด์หน่อยได้ไหมเพราะครูเนี่ยมีประสบการณ์จริงทำจริง ดูไลฟ์ฟรีของครูมาก็เยอะ ดูคอร์สฟรีครูมาก็เยอะ อยากให้ครูช่วยสอนแบบละเอียดเลย นิดหน่อยมีคอร์สหนึ่งนะคะ ชื่อว่า AI มือใหม่ คอร์สนี้บอกละเอียดเลยว่าสูตรที่หน่อยทำคอนเทนต์มาทำยังไง แล้วนิดหน่อยไม่ใช่คนที่ใช้แต่ข้อมูล AI อย่างเดียวนิดหน่อยมี Data การทำจริงมาแล้วด้วยเพราะทำมา 8 ปี รายได้มากกว่า100 ล้าน รู้อยู่แล้วว่าอันไหน work อันไหนไม่ work เพราะเรามีประสบการณ์ แล้วเอาประสบการณ์ของนิดหน่อยอันเนี้ยมาใช้กับ AI สั่งคำสั่งกับมันปรับมันแล้วให้คุณเอาไปใช้ได้เลยจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะทักได้เลยไลน์แอดครูนิดหน่อยนะคะ @krunizznoi แล้วให้ AI คิดแทนคุณได้แล้ว เพราะเขามี Data จริง ๆ ไม่ใช่แค่อคติ ไม่ใช่แค่อารมณ์ แต่มันคือของจริงใช้อันนั้นได้เลย